สวัสดีค่ะ กลุ่มงานวิทยาศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรี วันนี้พวกเรามีท่ากายบริหารปอดมาฝึก เพื่อช่วยเพิ่มสมรรถภาพของปอด ลดอาการหอบเหนื่อย แล้วก็เพิ่มความสามารถในการขับเสมหะค่ะ โดยรายละเอียดของการฝึกนะคะ จะมีการจัดท่าเพื่อช่วยลดอาการหอบเหนื่อย การฝึกกล้ามเนื้อกระบังลม การออกกำลังกาย เพิ่มประสิทธิภาพในการหายใจร่วมกับการเคลื่อนไหวของแขน และการฝึกไอค่ะ โดยในขั้นตอนแรกจะเป็นการจัดท่าเพื่อลดอาการหอบเหนื่อยค่ะ เราจะนำเสนอสองท่าก็คือท่านั่งและท่ายืนค่ะ ในท่านั่งให้ผู้ป่วยนั่งกับเก้าอี้ เท้าสองข้างสัมผัสไว้กับพื้น แล้วก็มีหมอนวางไว้ที่โต๊ะหรือว่าเตียงที่ไม่เตี้ยจนเกินไป กอดหมอนแล้วเอาหน้าฟุบไปกับหมอน หายใจเข้าออกช้าๆนะคะ ถ้ามีอาการเหนื่อยอยู่ ให้ค่อยๆผ่อนลมหายใจเข้าออกเป็นจังหวะให้เท่าๆกัน อย่ารีบหายใจจนเกินไป นอนพักอยู่ท่านี้สักพักจนอาการเหนื่อยเริ่มดีขึ้น สำหรับท่าที่สองจะเป็นท่ายืนค่ะ โดยยืนตรง แล้วก็ค่อยๆค้อมตัวไปจับโต๊ะหรือเก้าอี้ หรือถ้าตรงนั้นไม่มีโต๊ะหรือเก้าอี้ ให้ค้อมตัวไปจับที่หัวเข่า ผ่อนกล้ามเนื้อช่วงคอบ่าไหล่ อย่าให้เกร็งนะคะ พร้อมกับผ่อนลมหายใจเข้าออกช้าๆ จนอาการหอบเหนื่อยค่อยๆดีขึ้นค่ะ หากนอนพักไปสักพักแบบนี้แล้ว อาการหอบเหนื่อยยังไม่ดีขึ้น หรืออาการยิ่งแย่ลงไปอีก ต้องรีบแจ้งบุคลากรทางการแพทย์ทันทีค่ะสำหรับการบริหารอย่างที่สองนะคะ คือการบริหารกล้ามเนื้อกระบังลม เป็นรูปแบบการหายใจแบบหนึ่งค่ะ ซึ่งถ้าเราหายใจด้วยวิธีนี้นะคะ กล้ามเนื้อกระบังลมจะแข็งแรงขึ้น ซึ่งสามารถทำให้ปริมาตรปอดของเราขยายตัวได้ดีขึ้น ป้องกันการเกิดภาวะปอดแฟบ ป้องกันการคั่งค้างของเสมหะค่ะ โดยวิธีการให้ผู้ป่วยนั่งสบายๆที่เก้าอี้หรือเตียง เท้าทั้งสองข้างสัมผัสที่พื้น ลำตัวถ้านั่งไหวอยากให้นั่งตรงๆ หรือว่าพิงเอนได้เล็กน้อย ถ้านั่งไม่ไหวให้ทำในท่านอนได้ค่ะ สำหรับการวางมือให้วางไว้ที่ทรวงอกค่ะ อีกมือหนึ่งให้วางไว้ที่หน้าท้อง พร้อมกับเวลาที่เราหายใจเข้า ให้เราหายใจเข้าให้ท้องป่อง ทรวงอกขยายตัวขึ้นแบบนี้นะคะ และเมื่อเราหายใจออก ก็ให้มือเนี่ยดันช่วงท้องและทรวงอกให้แฟบลงไปพร้อมๆกันค่ะ ให้หายใจเข้าออกในจังหวะที่สบาย เมื่อทำไปจนชำนาญแล้วนะคะ ให้เราเพิ่มระยะเวลาในการหายใจเข้าออกให้ยาวขึ้น จะเป็นหายใจเข้า สี่ วิ หายใจออก สี่ วินาทีค่ะ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะคะ เมื่อเราทำขั้นนี้จนชำนาญแล้ว ให้เราลองหายใจเข้าให้ลึกๆ ค้างไว้สักห้าวินะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วผ่อนลมหายใจออกออกมาค่ะ การฝึกการหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อกระบังลมนี้นะคะ สามารถทำได้บ่อยเท่าที่ต้องการ แต่ว่าในแต่ละเซตที่เราทำนะคะ ไม่ควรทำเกิน สิบ ครั้ง เพราะว่าจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยมากจนเกินไปค่ะ ทำบ่อยๆยิ่งดีเลยนะคะ จะทำทุกชั่วโมงก็ยิ่งเป็นผลดีค่ะ ร่วมกับการเคลื่อนไหวของแขนค่ะ ซึ่งเมื่อเรามีการเคลื่อนไหวของแขนแล้วนะคะ ปอดของเราจะมีการขยายตัวได้ดีขึ้น ช่วยเพิ่มปริมาตรของปอดได้เยอะขึ้นค่ะ จะแบ่งการเคลื่อนไหวเป็น สาม ท่าค่ะ สำหรับในท่าแรกนะคะ จะเป็นการบริหารปอดส่วนบน วิธีทำก็คือให้เรานำมือประสานไว้ที่ท้ายทอยค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ จะเป็นการบริหารปอดส่วนบนนะคะ ท่าก็คือให้เราเอามือประสานไว้ที่ท้ายทอยนะคะ ลูบแขนมาทางด้านหน้าเล็กน้อยก่อน โค้งตัวมาทางด้านหน้า อันนี้คือท่าเริ่มต้นของเรานะคะ เมื่อเราพร้อมแล้วให้เราหายใจเข้าลึกๆ เงยหน้าขึ้น เปิดแขนออกไปทางด้านหลัง แล้วเราหายใจออกด้วยการหุบแขนเข้ามา ค้อมตัวลงเล็กน้อย อ่า หายใจเข้าลึกๆ เปิดแขนออกเงยหน้าขึ้น หายใจออกยาวๆ ลู่แขนลงก้มตัวลงเล็กน้อย หายใจเข้าลึกๆ เปิดแขนออกเงยหน้าขึ้น หายใจออกยาวๆ สำหรับการบริหารปอดในทางด้านข้างนะคะ เราจะแบ่งทำทีละข้างขวาและซ้าย การบริหารปอดทางด้านขวา ให้เรานำมือซ้ายเท้าสะเอวเอาไว้ มือขวากางออกทางด้านข้าง นี่คือท่าเริ่มต้นของเรานะคะ หลังจากนั้นเมื่อพร้อมให้เรากางแขนขวาค้อมไปทางซ้าย หายใจเข้าลึกๆ เอาแขนลง หายใจออกยาวๆ กางแขนขวาขึ้น หายใจเข้าลึกๆ เอาแขนขวาลง หายใจออกยาวๆ กางแขนขวาขึ้นหายใจเข้าลึกๆเอาแขนขวาลงหายใจออกยาวๆสำหรับการบริหารปอดทางด้านซ้ายให้เราทำเช่นเดียวกับทางด้านขวาเลยแต่แค่สลับข้างกันค่ะมือขวาเราเท้าสะเอวเอาไว้นะคะมือซ้ายกางออกเป็นท่าเริ่มต้นค่ะเมื่อพร้อมแล้วกางแขนซ้ายขึ้นค้อมตัวไปทางด้านขวาหายใจเข้าลึกๆเอาแขนซ้ายลงหายใจออกยาวๆเอากางแขนซ้ายขึ้นหายใจเข้าลึกๆเอาแขนซ้ายลงหายใจออกยาวๆเอาแขนซ้ายขึ้นหายใจเข้าลึกๆเอาแขนซ้ายลงหายใจออกยาวๆสำหรับการบริหารปอดส่วนล่างนะคะท่าเริ่มต้นของเราคือยกแขนขึ้นมาตั้งนิ้วโป้งขึ้นนี่คือท่าเริ่มต้นของเราเมื่อเราพร้อมแล้วให้เรายกแขนขึ้นสูงหายใจเข้าลึกๆเอาแขนลงโค้งตัวลงเล็กน้อยหายใจออกยาวๆเอาแขนขึ้นยกขึ้นหายใจเข้าลึกๆเอาแขนลงค้อมตัวลงเล็กน้อยหายใจออกยาวๆยกแขนขึ้นหายใจเข้าลึกๆเอาแขนลงหายใจออกยาวๆการบริหารปอดร่วมกับมีการยกแขนร่วมด้วยแบบนี้นะคะให้เราทำท่าละสิบครั้งในทุกๆท่าและทุกๆด้านจะเป็นการช่วยเพิ่มปริมาตรของปอดช่วยป้องกันปอดแฟบได้เลยค่ะสำหรับการฝึกอย่างสุดท้ายนะคะจะเป็นการฝึกการขับเสมหะโดยการไอเราจะมีสองขั้นตอนหลักๆที่สำคัญก็คือเราจะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆสามรอบก่อนค่ะแล้วในครั้งที่สี่ที่เราหายใจเข้าลึกๆให้เรากั้นหายใจเอาไว้ห้าวินาทีและเราค่อยไอออกมา หนึ่งถึงสอง ครั้งติดๆกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะขั้นแรกเราจัดท่านั่งให้สบายเหมือนก่อนที่เราจัดท่านั่งฝึกหายใจเลยนะคะหลังจากนั้นเมื่อพร้อมแล้วให้เราหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆอ่าเตรียมนะคะเราจะหายใจแล้วเราจะกั้นไว้นะหายใจเข้าลึกๆกั้นไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไอออกมาค่ะ ถ้ามีเสมหะออกมาให้เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย แต่ถ้ายังไอไม่ออกให้พักด้วยการหายใจเข้าออกช้าๆก่อน ก่อนที่จะเริ่มไซเคิลใหม่ ในการฝึกไอนี้นะคะ เราไม่ควรที่จะทำหลังจากการรับประทานอาหารอิ่มใหม่ๆ เพราะว่าอาจจะทำให้มีการสำลักเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ไม่ควรทำติดต่อกันมากเกินไป ทำติดต่อกันแค่ประมาณ สามถึงห้า ครั้งก็เพียงพอแล้ว ในการบริหารปอดในแต่ละท่าที่เราได้สอนไป ความถี่ในการทำเราสามารถทำได้เรื่อยๆเลยทั้งวัน แล้วก็ในส่วนของการฝึกไอ ให้ทำสักประมาณวันละ สองถึงสาม รอบ ไม่ต้องทำมากไปกว่านี้ เพราะว่าอาจทำให้รู้สึกเหนื่อยมากขึ้นได้ แล้วก็สุดท้ายถ้าเกิดผู้ป่วยมีอาการดังต่อไปนี้นะคะ ให้รีบติดต่อบุคลากรทางการแพทย์ทันที ก็คือรู้สึกคลื่นไส้ อาเจียน วิงเวียนศีรษะ เจ็บแน่นหน้าอก ตัวเย็น เหงื่อออกตามมือตามเท้าเยอะ ให้รีบติดต่อบุคลากรได้เลย แล้วก็งดการออกกำลังกายกลุ่มนี้ไปก่อน เป็นไงบ้างคะ การออกกำลังกายปอดในวันนี้ หวังว่ากลุ่มงานวิทยาศาสตร์ฟื้นฟูจะช่วยให้ทุกท่านมีปอดที่แข็งแรง แล้วก็ช่วยทำให้อาการดีขึ้นในเร็ววันนะคะ